เปลี่ยนเป็นเปลี่ยน น้ำมันเครื่องที่ธงชัยมอเตอร์ ทั้งถูกและดี ถึงเวลาเปลี่ยนทั้งทีต้อง YAMALUBE เพราะ YAMALUBE คือน้ำมันเครื่องแท้จาก YAMAHA ที่ผ่านมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น และทดสอบกับรถจักรยานยนต์ YAMAHA โดยเฉพาะ พิเศษไปกว่านั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องวันนี้ฟรีค่าแรงย้ำฟรีค่าแรง คุ้มและดีแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว ที่ธงชัยมอเตอร์ทุกสาขา
YAMALUBE คือน้ำมันเครื่องแท้ YAMAHA ที่ผ่านมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น คิดค้นและทดสอบกับเครื่องยนต์ YAMAHA โดยเฉพาะ ลดแรงเสียดทาน ปกป้องการสึกหรอในทุกสภาวะ และเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ใช้แล้วดีมากเลยครับ รถลื่นขึ้น ประหยัดน้ำมัน
ใช้แล้วเครื่องตีสตาร์ทติดง่าย
มั่นใจในการขับขี่ ใช้ YAMALUBE คือน้ำมันเครื่องแท้ของ YAMAHA
ใช้ YAMAHA ต้องน้ำมันเครื่องแท้ YAMALUBE